ทุกคนสาธุค่ะ ครั้งแรกของปีนะคะ ใครที่ไม่ทันวันที่ 21 มีนาคมนี้นะคะ สามารถทำได้เลยวันที่ 24 มีนาคม 2567 ค่ะ เป็นวันวสันตวิสุวัตนะคะ วันขอขมากรรมทำแล้วสบายใจไม่ติดค้างราบรื่นทำไปเถอะค่ะ ไม่เสียหายบอกเลยว่าฤกษ์ดีฤกษ์เศรษฐีค่ะ และตรงกับวันพระด้วย ใครที่อยากให้ดวงตัวเองการเงินเปิดนะคะ ต้องลองวันพระใหญ่สามารถไหว้ขอขมากรรมได้เลยค่ะ ขั้นตอนมีดังนี้นะคะ ให้เราเตรียมธูป 19 ดอกค่ะ น้ำเปล่า 1 แก้ว หรือว่า 1 ขวดก็ได้ จะมีดอกไม้หรือไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ สามารถทำได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกานะคะ ให้จุดธูปกลางแจ้ง 19 ดอก ใครที่อยู่คอนโดหอพักก็ออกมาจุดที่ระเบียงได้นะคะ แต่อย่าลืมดับให้สนิทค่ะ จากนั้นให้เราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก และให้ตั้งนะโม 3 จบแล้วกล่าวบทสวดตามลำดับภาพต่อไปนี้นะคะ ใครที่อยากดวงเศรษฐีเปิดนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ สามารถทำได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินบ้านโคตรรวย จะขึ้นบทสวดบทขอขมากรรม บทอโหสิกรรม และคาถาต่างๆ ให้ทุกคนสวดตามเลยนะคะ และหากว่าใครที่เห็นคลิปนี้นะคะทำเองไปแล้วอยากให้พระอาจารย์ของบ้านโคตรรวยและบ้านโคตรรวยทำพิธีขอขมากรรมและแก้กรรมทำแท้ง ซึ่งเราทำแบบนี้ทุกวันพระนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าใครที่ทำแล้วรีวิวเยอะมากนะคะ ดวงเปิดการเงินเปิดจากร้านเงียบๆนะคะ บางทีบางครั้งเราติดกรรมต่างๆ เราไม่รู้ตัวหรอก หรือเราเคยไปบนบานศาลกล่าวแล้วจำไม่ได้ หรือใครก็ตามที่เคยทำแท้งมาตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี หรือมีส่วนรู้เห็นในการทำแท้งก็ตามยิ่งต้องทำเลยนะคะ เป็นบุญใหญ่มาก ใครอยากฝากรายชื่อรายบุคคลแบบนี้ สามารถทักแอดมินบ้านโครวยได้เลยค่ะ สาธุแชร์ออกไปเป็นธรรมทานนะคะ